ขอเสียงปรบมือกับสามนายแบบนางแบบอีกสักครั้งหนึ่งฮะ และนี่นะฮะคือเซเลบริตี้ฮะ คุณออสฮะ คุณอย่าแยกนะฮะฉันหมายตาไปเล่นละครสองคนแล้วนะฮะ อย่าส่งเอสุภาชัยนะฮะ ฉันจะเอาไปเล่น Club Friday นะฮะ สามคนนี้มาทำไม ขอเสียงให้กับน้องเอม ขอเสียงกับน้องแคน ขอเสียงกับน้องเนสฮะ และแน่นอนนะครับคือสามเดอะสตาร์ที่วันนี้เรามาเรียกว่ามาอยู่ด้วยกันนะน้องอั้นกลับไปก่อนไปแก้ผ้าเนาะ ขอมาอ่าตรงนี้ ไม่ได้เจอหน้ามันเลยจริงๆเอาละครับเนสเป็นคนจังหวัด ขอไมค์อีกสักตัวได้ไหมจ๊ะอ่ะนะจ๊ะไมค์ไมค์ไมค์จ๋า โอเคเดี๋ยวเอาไมค์ก่อน
ครับผม
น้องเนสเป็นคนเชียงใหม่
ครับ
ครั้งหนึ่งคุณมาสมัครเดอะสตาร์ก็มาสมัครตรงเนี้ย
ตรงนี้เลยครับต่อแถวขึ้นเป็นอ่าประกวดครับ
ใช่ไหม ตอนนั้นโง่หรือยังฮะ
อะไรนะ
คือพี่อยากจะบอกว่า
เดี๋ยวนะไม่ได้ยินชัดเลยครับ
พี่จะเจอหน้ามันแล้วบอกโอ้เนสเอ้ยลูกกินปลาให้มันเยอะๆ เราจะเจอหน้า
ปลาอะไรดีครับ
ปลาสมองแกจะได้ดีเพราะปกติโง่ คือเวลาจะสอนมันพูดเนี่ยบอกเนสเวลาตอบคำถามนักข่าวนะลูกนะเวลาไปเจอนักข่าวเนสต้องตั้งสตินะลูกนะเนสต้องตอบนี้
ครับ ครับ ครับผม
สิ่งที่เราบอกมันไปบอกมันไม่ทำสักอย่างนะมันทำตรงกันข้ามไปหมดเลย
คือพี่มดดำสอนมาข้อมือซ้าย
ทะลุปุ๊บ
ไม่มันกรองในหัวก่อนครับ
น้องน้องจะถ้าพี่จะพูดแบบว่าหยาบๆว่าคือควายกระตุกซ้ายยังรู้ซ้ายกระตุกขวายังรู้ขวาใช่ไหม
โอ้โห เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เก่งมากได้ข่าวว่ากำลังมีละคร
ครับก็ตอนนี้ก็มีละครซิทคอมอยู่ครับ
แล้ว เรื่องอะไรครับ
บ้านนี้มีรักครับผม
บ้านนี้มีแล้ว
นี่ก็มีคนนี้แสดงด้วยครับ
แอมลูก อย่างหนูน่ะ อนา ลูกชายคนนี้รักมากเพราะว่าไอ้นี่อนาคตไกลมันจะจบจุฬาอยู่แล้ว
ครับ
ฉันบอกว่าไอแอมไม่ต้องเป็นนักร้องหรอกร้องไปก็ไม่ดัง ให้มันเล่นละครมันดังเพราะว่ายังไงอีกเทอมเดียวจบจุฬาแล้ว
อีกเทอมเดียวครับเทอมสอง
ที่จริงแล้วครับน้องๆทุกคนอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างว่าน้องคนนี้เป็นน้องที่แบบค่อนข้างจะรู้สึกว่าเออประทับใจจริงๆแล้วตอนนี้เรียนคณะ
นิติจุฬาครับ
นิติจุฬานะฮะ
ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการร้องเพลงเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเลยถามว่าอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมแกไปเรียนนิติจุฬาแล้ววันแรกมาปุ๊บมาสมัครเดอะสตาร์ทั้งหมดกี่ครั้ง
สามครั้งครับ
สามครั้งไม่ติดสักครั้งจนครั้งสุดท้ายมันก็ยังหน้าด้านมาอีก จนพี่ถามว่ามันจะมาทำไมวะนิติจุฬา
อะ
เนาะอุ้มเนาะนิติจุฬาอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่มาผมก็ไม่ได้ยืนตรงนี้แหละ
โอ้ นิติเป็นอะไรที่ต้องอ่านหนังสือเยอะ
อ่านเยอะครับ
ถูกต้องไหมฮะพี่ก็บอกเอ๊ะแล้วมันจะรอดหรือเปล่าวะในที่สุดรับปริญญาปีหน้า
รับปริญญาปีหน้าครับ
เดี๋ยวฉันส่งดอกไม้ไปให้แกเพราะฉันดูถูกแกไว้เยอะ
ก็ สัญญาแล้วนะครับ
เออ
ผมจะรอดอกไม้จากพี่มดดำครับทุกคนเป็นพยานนะครับ
อื มเนี่ยตอนนี้น้องเนสเออจริงๆตอนนี้ก็ทุ่มเทกับการเรียนแล้วก็มี
ครับผม ก็มีซิทคอมด้วยกันครับบ้านที่มีรักครับ
ซิทคอมด้วยกันบ้านที่มีรักอ่ะ มี
พี่ดิวอีกคนหนึ่งครับ
ดิวไหน
ดิวเดอะสตาร์ครับ
มันมีดิวสองคน
ดิวดิวห้าครับดิวเดอะสตาร์
อ๋อดิวห้าดิวหัวพองๆเนาะ
อ่าครับ
เออ
ดิวโดดผมบอกครับ
เออโอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าต้องถามว่าปกติเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยแหละ เป็นคนที่ช้อปปิ้ง Central อยู่แล้ว
ใช่ครับผมประจำเลยครับ
ขอบอกฮะนี่ไม่ได้ พี อาร์ หรืออะไรนะฮะมาอยู่กรุงเทพก็อยู่แต่ Central ฮะ
โดยเฉพาะใกล้ๆกับคอนโด Central พระรามเก้า
มันก็อยู่กับ Central ตลอดมันก็จะไปซื้อของกลายเป็นแบบว่าความผูกพันกับ Central เป็นไงบ้างน้อง
คือมีคนบอกว่า Central พระรามเก้าเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองเนี่ย คือ
อืม
ไม่รู้จะไปไหนก็ไปเดิน Central พระรามเก้า
รู้สึก
มันอยู่ใกล้คอนโด
รู้สึกยังไง
ใครที่บอกว่าบ้านบ้านอยู่ Central
ฮะ
ก็ก็หลายคนไง
แล้วเออ
พี่ด้วยก็บอกเพราะว่าพี่บอกว่าแอมไปไหนเนี่ย
เออ ไปนั่งคุยกันหลังเวทีก่อนไหมฮะ แล้วฮะ
คือคือบางทีเราก็ไม่ได้นัดกันก่อนนะฮะก่อนจะขึ้นเวที
อ๋อ อันนี้
ครับ
ชีวิตเคยเดินห้างกับเขาบ้างไหมหนูเงินมีเหลือเดินห้างไหมหนู
ก็มีห้าบาทสิบบาทก็เดินได้นะครับ
<laughs> เคยซื้อกางเกงยีนที่นี่จะเป็นกางเกงยีนที่ทันสมัยที่สุด
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าไปเดิน Central ก็มีสินค้ามีอะไรหลายอย่างนะครับก็บางทีเราก็มาหาอะไรกินบ้างเราก็มาช้อปปิ้งบ้างอะไรเงี้ยครับ
มันหล่อขึ้นเนาะไปทำอะไรมาวะ ไปทำอะไรมา
ไม่ไม่
เพิ่งเห็นมันหล่อไงแต่รู้จักมันมาสี่ปีเนี่ย
เราเพิ่งรู้จักเลยนะฮะไม่เกินไม่ยังไม่ถึงสองปีนะฮะ
สองปีก่อนหน้านั้นที่แกไปเป็นสามีอุปริยะหรือเปล่าฮะ
อะไรนะฮะ โอ้โห
เหรอฮะเอาอย่างนี้ครับ
อันนี้อันนี้รายการแฉแต่เช้าหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวแกกลับไปที่ตึกฉันจะด่าแกหนักกว่านี้อีก เอาอย่างนี้สักครั้งหนึ่งนะครับเราขอก่อนที่เราจะไปกันนะครับวันนี้ท่านที่มากันครับเราขอบอกเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดแห่งปีแล้วครับว่าเราเอายีนนะครับ
ครับ
Denim คอลเลคชันใหม่เนี่ยมาซื้อสินค้าในแผนกยีนหนึ่งชิ้นเนี่ยลดก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่สองสมมติคุณซื้อเกงยีนปุ๊บชิ้นที่สองคุณจะซื้อเป็นแจ็คเก็ตหรืออะไรเนี่ยเราจะลดเพิ่มเป็นเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยิ่งไปกว่านั้นชิ้นที่สามจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้พิเศษสำหรับลูกค้าจากวันการ์ดครับเมื่อคุณซื้อครบ สามพัน บาทขึ้นไปเนี่ยนะฮะ รับของสมนาคุณจากแบรนด์ฟรีมูลค่า หนึ่งพัน บาทครับเห็นไหมครับว่า Central เตรียมข้อเสนอดีๆให้กับคุณอย่างเต็มที่ส่วนด้านหลังเราตรงนี้ก็มีลดสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดของ Daily Life นะครับที่ sale up to up ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไปหมดกัน สี่ สิงหาคมนี้นะครับขอบคุณน้องแอมครับขอให้พูดถึง Central หน่อยไหมครับความผูกพันเป็นเด็กเชียงใหม่
ขอบคุณแม่คนเดียวนะฮะ
ไอ้น้องเนส
ครับผมให้แอมก่อนครับ
ก็ยังไงก็ฝาก
เป็นคนเชียงใหม่ป่ะ
อ่าไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่แต่ว่ามันคุณกำลังตอบคำถาม
แกจังหวัดอะไรนะ
เป็นคนพะเยาครับผมแต่ว่าแอมมาเรียนเชียงใหม่หกปีอยู่ที่สาธิตมช
เออพะเยาไอ้นี่ก็พะเยา แกมาทำอะไรอยู่นี่
ก็เรียนหนังสือไงครับ
มาเรียนที่มชหกปี
เรียนสาธิตมชมหนึ่งถึงมหก
เหรอ
ครับผมแล้วก็ไปกรุงเทพต่อปีหนึ่ง
อ๋อเคยมาอยู่เชียงใหม่หกปีความผูกพันกับเซ็นทรัลกาดสวนแก้ว
ใช่ครับ ที่นี่ก็เดินบ่อย อยู่เชียงใหม่ก็เดินที่นี่แหละ
มันไม่น่าจะเรียนเก่งเลยเนาะชีวิตคุณเดินแต่ห้างเนี่ยเนาะ
ก็ไม่มีอะไรทำใครเครียดอะไรอย่างนี้ไงครับคือเราเรียนอย่างเดียวไม่ได้เราต้องหางานอดิเรกของแอมก็คือเดินเล่น
อืม อ๋อ
<laughs> ก็ขอฝากเซ็นทรัลกาดสวนแก้วเชียงใหม่ด้วยนะครับผมข้างในเนี่ยแอมเชื่อว่ามีของดีๆแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายให้ทุกคนได้ติดตามชมนะครับยังไงก็ฝากขอฝากด้วยครับ
ครับ อ่ะ ไอ้เชียงใหม่เร็ว
ครับผมก็พอกับคนเชียงใหม่ด้วยกันนะครับพาของของฝาก ห้างกาดสวนแก้วนะครับ คือ คือห้างที่นี่นี่ก็เคยเดินมาก่อนครับบางทีเขาอาจจะเดินสวนกันมาก่อนก็ได้นะครับอาจจะเดินเจอตรงกาดซุ้มมืดตรงตรงหน้านี่นะครับไม่ก็ครับกาดซุ้มมืดไม่ก็ครับเราก็อาจจะเจอกันครับเราก่อนขอฝากห้างเซ็นทรัลกาดสวนแก้วตัวนี้นะครับผมขอบคุณครับ
และแน่นอนนะครับอ้าวแฟนคลับเนสอีกสักทีนะครับ แฟนคลับน้องแอม และนี่คือน้องเนสกับน้องแอมจากเดอะสตาร์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และแน่นอนนะครับเราขอบอกเลยฮะว่า สนุกสนานกันพอสมควรยังฮะ พร้อมจะสนุกกันต่อยังครับ เมื่อกี้พี่ให้เขาไปแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้น้อง